สวัสดีครับผม Utai sivirai นะครับหรือ1ตอนออนไลน์นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของวิธีการนะครับทำคลิปนะครับสั้นๆง่ายๆเนาะในส่วนของ TikTok นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนที่ Utai จะแนะนำนะครับตามขั้นตอน
โอเคครับมาดูวิธีการสร้างคลิปวิดีโอและอัดนะครับผมแล้วก็ตัดต่อนะครับผ่าน
นี้เลยนะครับผมก็ไปชมกันได้เลยนะครับ
TikTok ตรงนี้ง่ายๆเลยเนาะนะครับผมก็อันดับแรกนะครับเพื่อนๆนะครับไปที่บวกด้านล่างนี้นะครับผมตรงกลางนะครับคลิกไปได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับตรงนั้นนะครับก็จะมีรูปกล้องไลฟ์แล้วก็ MV เนาะนะครับให้เราคลิกไปที่กล้องนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เลือก3อย่างนะครับ3ส่วนข้างบนนี้นะครับผมก็จะมี15 วินาที 60 วินาทีแล้วก็ 3M เนาะก็คือ3นาทีนั่นเองนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับเลือกเลยนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการ คลิกที่จับเวลาตรงนี้เนาะนะครับผมเสร็จแล้วก็จะทำการอัดได้เลยนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ โอเคครับผมก็เมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำการอัดคลิปวิดีโอไว้ด้านบนตรงนั้นนะครับผมด้านบนตรงนั้นนะครับผม3คลิป3ส่วนเนาะนะครับไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับคือเราสามารถที่จะ กดทำการอัด นะครับแล้วก็สามารถที่จะหยุดนะครับแล้วก็ทำการพูดอีกส่วนหนึ่งได้นะครับคือเราสามารถพูดบางส่วนได้ส่วนแรกส่วนที่2และส่วนที่3นะครับเราสามารถที่จะพูด แบบนี้ได้เลยในการที่จะอัดคลิปหน้าจอในส่วนของ TikTok ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ <coughs> แต่งนะครับทำการแต่ง โอเคครับ นะครับปึ๊บ ก็จะมีเสียง Utai อยู่นะครับผมก็จะทำการ แต่งในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะก็จะมีให้เราเลือกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเล่นได้เลยนะครับดูการเคลื่อนไหวต่างๆเราก็สามารถที่จะเพิ่ม
เตรียมตัวในการที่จะ
นะครับ
อัดคลิปวิดีโอต่างๆตรงนี้เนาะนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะขออภัย นะครับ
นะครับนะฮะมันก็จะเป็นการ แต่งนะครับเป็นคลิปวิดีโอเนาะนะครับผมในส่วนของที่การทำคลิปไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์นะครับใส่ตัวหนังสืออะไรต่างๆตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือสวัสดีทักทายกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับสวัสดีครับนะครับก็เลือกสามารถเลือกฟีเจอร์นะครับเป็น คอนเทนต์นะครับแล้วก็ใส่ ลูกเล่นต่างๆตรงนี้ได้นะครับผม ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลือกลากมาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คลิกนะครับเสร็จแล้วก็กดกำหนดที่เวลาได้เลยเนาะนะครับสามารถ เลือกกำหนดเวลาได้นะครับ ว่าจะให้หยุดนะฮะช่วงเวลาไหนนะครับผมก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์เนาะสามารถที่จะใส่สติกเกอร์ต่างๆได้นะครับตามที่เราต้องการที่จะเล่นเนาะนะครับผมก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับหรือจะเป็นอีโมจิก็ได้เนาะนะครับผม ใส่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผมกำหนดเวลาได้นะครับผมกำหนดเวลาได้นะครับตามที่เราต้องการที่จะไว้ในช่วงไหนนะครับผมก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนาะนะครับผม โอเคนะครับผมส่วนของ ลูกเล่นต่างๆเนาะนะครับผม ปรับระดับเสียงต่างๆเนาะนะครับผมถ้าต้องการเสียงต้นฉบับ คลิปวิดีโอนะครับผมก็สามารถเพิ่มได้นะครับหรือต้องการลดนะครับถ้าอยากให้มีดนตรีนะครับเราก็สามารถนี้ได้แต่ถ้าเราต้องใส่ตรงนี้ที่เป็นดนตรีด้วยนะครับที่เป็นเสียงเนาะนะครับผมก็สามารถใส่ได้นะครับโอเค ถ้าเราต้องการปรับ เสียงนะครับ เบา เสียงพูดเยอะดังขึ้น เราก็สามารถแต่งได้ นะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็ทำการบันทึกนะครับแล้วก็ใส่คอนเทนต์นะครับผมเพื่อที่จะทำการโพสต์ได้เลยเนาะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับเป็นเท่านี้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะ ทำในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของ TikTok เนาะตามขั้นตอนที่ Utai ได้แนะนำเนาะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็พิมพ์นะครับว่าเป็นประโยชน์นะครับให้ Utai นะครับได้เลยเนาะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะแชร์นะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับได้ดูข้อมูลตรงนี้เบื้องต้นได้เนาะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเนาะนะครับที่มาดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปแล้วเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ